ครับเดี๋ยววันนี้จะ มาดูนะครับ เตาถ่านของเรา เผาไว้ตั้งแต่เมื่อวานมาดูผลงานกันนะครับว่า จะได้ถ่านขนาดไหนยังไง ครับ คือถ่านที่ได้นะฮะ ก็เยอะพอสมควรเลยครับเยอะมาก นะครับเยอะมาก ครับ ผิวมันวาวนะฮะ ก็คือโดนดึง น้ำดึงออกซิเจนดึง ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วนะครับเหลือแต่คาร์บอน ล้วนนะฮะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับได้ถ่านปริมาณที่เยอะ นี่เป็น ส่วนที่ทำน้ำส้มควันไม้นะครับคือควันพอเราเผาแล้วเนี่ย เวลาเขาคายแก๊สเขาจะออกมานี่นะฮะแล้วก็มาเจอน้ำ นะครับมีน้ำไว้ พอเจอน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยก็จะควบแน่น นะครับเป็นหยดน้ำก็มาเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ แก๊สส่วนที่เหลือก็จะตีวนขึ้นมานี่นะครับ ลงมานี่แล้วก็มาเข้าห้องเผาไหม้นะครับเราจะมีต่อห้องเผาไหม้ข้างใน ก็จะวนอยู่อย่างนี้ นะฮะ เผาไหม้ตัวเอง ฉะนั้น เตาประเภทนี้เนี่ยก็เตาซุปเปอร์ซันจะใช้ ฟืนในการทำเชื้อเพลิงนี่น้อยน้อยมากนะครับ น้อยกว่าเตาอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยทำ นี่ก็จะเป็นถังน้ำนะครับ ไว้หมุนวนน้ำ เราใช้ปั๊ม ตู้ปลานะใช้ปั๊มตู้ปลาหมุนวนน้ำ เพื่อให้น้ำเขาเย็นระบายความร้อน โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ เทถ่านนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเผาผมจะถ่ายให้ท่านดูอีกที ครับก็เอาถังออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ ฟืนนะครับ ให้เต็ม ตรงนี้นะครับ ให้เต็มขึ้นมาถึงนี่นะฮะ เพื่อเป็นเชื้อเพลิง ในการเผาไหม้นะครับ ก็จะเลือกไม้ นะครับ ก็ไม้ไผ่ เผาถ่านก็ถ่านไม้ไผ่นะครับ เผาฟืนก็ฟืนไม้ไผ่นะฮะ ก็จะจัดเรียง ไปให้เต็มพื้นที่ จัดเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เต็มพื้นที่ ถ่าน ไม้ไผ่ฟืนไม้ไผ่นี่เรามี หลายขนาดครับ คือธรรมดาถ้าไม่เผาถ่านก็เผาทิ้ง นะครับ ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมขอไปเลือกนะครับ เยอะครับ ดู นะครับ เราจะทำพวกนี้จะทำเป็นถ่านก็ได้นะเอามาทำเป็นฟืนก็ได้ <coughs> เยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจัดการ วางฟืนก่อนครับมือเดียวมันไม่ถนัด ก็ใส่ฟืนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยเอา ไม้ท่อนใหญ่วางข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ท่อนใหญ่ๆนี่เราจะวางไว้ข้างล่าง ตันนะครับไม้พวกนี้คือหนามาก ตัน พวกโคนไม้ไผ่ที่เขาไม่ใช้ แล้วก็เอาเศษที่เขาเกลียด ตกแต่งไม้นะฮะมาวางข้างบนเพื่อเป็น ชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาแบบฝอย นะครับ อันนี้เศษของไม้ที่เขาทำตะเกียบทำอะไร ติดไฟได้ดี ก็มาวางไว้ข้างบนนะครับไว้เป็นเชื้ออย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการเทถ่านนะครับ ก็จะเทถ่านเสร็จแล้วก็จะเอาถังขึ้นมา วาง บนนี้นะครับแล้วก็ค่อยใส่ฟืนใหม่ลงไปนะฮะ เดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูขั้นตอนต่อไปครับ ก็ ใส่เต็มแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็จะเอาฝาถัง มาปิดนะครับแต่ก่อนปิดเนี่ยเราก็ต้อง ยาฝาถังไว้ก่อน ด้วย ดินเหนียว ครับ ด้วยดินเหนียวเพื่อไม่ให้ ควันออก ไม่ให้แก๊สเขาออกมาทางปากปล่องมากเกินไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใน การเซตเตา นี่เราก็จะมา จุดเลย เชื้อไฟของเราก็ง่ายๆนะครับเอากาบมะพร้าว แห้งๆเก่าๆนะครับแล้วก็ น้ำมันที่ใช้แล้วนะครับน้ำมันพืชที่เราทอดเราอะไรเนี่ย เหลือแล้วก็เทเก็บไว้นะฮะแล้วก็ เอามาแช่กับกาบมะพร้าว นี่ก็จะเป็นเชื้อไฟอย่างดีนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ รอเวลา ให้ ไฟเขาติด นะครับ ก็จะใช้เวลา ไม่นาน นะครับ เดี๋ยวพอเขาเริ่มร้อนมี ควันออกเนี่ยเราจับตรงนี้พอเริ่มร้อนเราก็จะ มาต่อ สายปั๊มนะครับเอาน้ำเข้า ในนี้นะฮะเพื่อให้น้ำเขาหมุนวน แล้วก็เพื่อเก็บน้ำส้มควันไม้ นะครับ ขั้นตอนก็มี เพียงเท่านี้ จุด เขาคายก๊าซนะครับ รุนแรงมากครับ ไฟแรงมาก ถ้าแรงอย่างนี้ลุกอย่างนี้ก็อีกไม่เกินชั่วโมงก็ ถ่านที่อยู่ข้างในก็จะ คายก๊าซออกมาได้หมด นะครับสังเกตได้นะครับเขาจะไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน จนเมื่อน้ำส้มควันไม้หยุดไหลนะครับก็แสดงว่า แก๊สที่เขาคาย ก็หมดละ จากนี้เราก็จะปล่อยให้เขา ดับไปเองนะครับ แล้วเช้าพรุ่งนี้เราถึงจะมา เปิดเอาถ่านนะครับ แล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่คือ เตาเผาถ่านน้ำส้ม ควันไม้นะครับ เตาซุปเปอร์ซัน นะครับ ติด เครื่องควบแน่นน้ำส้มควันไม้ นะครับ ก็ครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ เผาถ่านหนึ่งครั้งก็ได้ประมาณ 7-8 ลิตร ประมาณ8 ลิตรนะครับ ประมาณ8 ลิตร ไฟลุกดีมากครับ ระบบถ่ายเทน้ำนะครับ ใช้ปั๊มตู้ปลา น้ำนี่มันจะร้อนเร็วครับ เลยต้องใช้ถึง2ถังช่วยถ่ายเท ยิ่งน้ำเย็นนะครับไฟแรง เจอน้ำเย็น การควบแน่นก็จะได้เยอะ เป็นไม้ไผ่ล้วนๆครับ จะเห็นไม้ไผ่เราเยอะมาก วัตถุดิบในการเผาถ่าน เยอะมากครับ ก็อยู่ในสวนไผ่นะครับ ไฟครับ แรงไหมครับ แรงมาก ให้ดูถ่านที่ได้นะครับ นี่เป็นถุงกองถ่านที่ได้ หนึ่ง ได้ก็กระสอบใหญ่นะครับครั้งหนึ่ง ผิวมันปราบนะฮะ ไม้ไผ่ทั้งนั้นครับ ว่ากันว่าถ่านไบโอชาที่ทำจากไม้ไผ่นี่จะเป็นถ่านที่ดีที่สุดนะครับ สามารถไปทำเครื่องสำอางทำ อะไรได้ ไม้ไผ่ล้วนๆ ก็ได้เยอะฮะแต่ผม จะเอาไปบด แล้วก็ไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ย นะฮะ ดูปริมาณแล้วก็น่าจะ 5-6 ลิตรนี่ยังมีค้างอยู่ในนี้ฮะเดี๋ยวผมจะไข ออกมาอีก นี่เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ตกค้างนะครับ เราต้องไขออกมาให้หมดก่อน น้ำส้มควันไม้ก็เที่ยวหนึ่งก็จะได้ประมาณ6 ลิตรถึง8 ลิตรนะครับแล้วแต่คือ ถ้าเราวนน้ำเร็วเขาก็จะออกมาเร็ว แต่ครั้งนี้เนี่ยผม พอดี สายไฟมีปัญหานิดนึง ก็เลยวนน้ำช้าไปหน่อยแต่ก็ได้ ไม่น้อยครับ อันนี้มันเป็นถัง10 ลิตร ก็ได้ก็ดูโดยประมาณสายตาก็มี6 ลิตร6 ลิตรกว่า